มา เอาของง่ายๆ มาได้ข่าวว่ามันมีบั๊กใหม่นะครับ โดยการใช้ไอ้ที่เลื่อนอะเลื่อนเข้าไปในกำแพงได้นะครับ ผมก็เลยเอาอาชีพเอลมานะครับนี่แล้วก็จะได้มีเงินซื้อได้เลยไงตั้งแต่เริ่มเกมโอเคซื้อ ทีนี้เดี๋ยวรอ map เปิดนะครับ เราจะลองไปดูตามที่ต่างๆนะว่ามันทะลุกำแพงอะไรได้บ้าง และมันจะทำได้จริงไหมนะครับ ตามผมมาตามพี่มาน้อง มาเราหยิบมันขึ้นมาเลยนะครับไอ้ที่ลากเลื่อนเนี่ยเออผมจะลองวาร์ปเข้าไปในถังขยะดูนะครับว่ามันทำได้ไหมตอนนี้ dungeon ยังไม่เปิดนะครับให้เพื่อนเขาทำกองไฟก่อนเออเดี๋ยวนะหันยังไงเนี่ย มาทางนี้ดี ไม่ใช่ทางนี้โอ้บังคับยากเออนี่นี่ก็ได้นี่ก็ได้ กำแพงนี้นะครับวิธีทำเขาบอกว่าให้เราดันหน้าไอ้นี้เข้าไปอ่ะเออแล้วก็กดดูนะครับหันหน้าชิดกำแพง
Nope.
เออ เอาเวรละ เฮ้ยติดอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าได้เข้าได้ เฮ้ยเข้าได้ เฮ้ยเอาแล้วรวยรวยผมจะฟาร์มเพชรรัวๆเลย
Yeah, boy.
ผมยังข้องใจถังขยะเนี่ยมันมันเข้าไปได้ไหมลองดูนะมาอ่ะแล้วก็ยืนหน้านี้กดตัว E เฮ้ยได้ เฮ้ยได้ เฮ้ยเอาแล้ววิที่ไหนก็ได้อย่างนั้นหรือเอาเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง <laughs> และกำแพงแบบนี้ได้ไหมลองดูนะ อ่ะ ฟึบโอเคได้ตอนนี้คือผมสงสัยว่าไอ้กำแพงบ้านอะเข้าได้แล้ว แต่ไอ้กำแพงแมปแบบนี้ที่ยังไม่เปิดโอ๊ยหมาอุ้ยเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งยุ่งก่อน
สวัสดีครับ อาจารย์
อ้อ โอ้ยไอ้หมา มาลองใหม่นะครับ <laughs> เมื่อกี้หมากัดตุยไปก่อนอ่ะเราลองดูนะครับไอ้กำแพงแบบเนี้ย เราจะรอดไปได้ไหมถ้าได้นี่แบบสุดยอดเลยนะอ่ะลองดู พรึบอ้าวไม่ได้เหรอ
Nope.
ไม่ได้จริงอะ
Nope.
โอ้อะไรวะสงสัยมันกำแพงแบบไม่ใช่กำแพงบางแน่เลยน่าจะกำแพงหนานะครับเราเลยรอดไปไม่ได้ มาตอนนี้เราอยู่กันหน้าดันเจียนแล้วนะครับผม เอ้ยต้องเข้าทางไหนดีนะเข้าทางหน้าเลยไหมผมว่าลัทธิน่าจะยังไม่เกิดมั้งเอออีกตั้งสิบนาทีเนี่ย ตั้งก่อนนะครับ มาอยู่ข้างหน้านะครับกด E พรึบ <laughs> วู้ทำได้เว้ย อย่ามีลัทธิเกิดนะคงไม่เกิดมั้งอุ้ยไม่เกิดจริง ไม่เกิดจริงลัทธิไม่เกิด เอาแล้วฟาร์มเพชรรัวๆแน่นอน ไป ยาวๆนะครับ เออ ขึ้นบันไดได้ไหมวะ ขึ้นบันไดดิ เอา ขึ้นบันไดไม่ได้เหรอเออเอาหลังขึ้นเอาหลังขึ้นนะครับเอาหลังขึ้นกะอีแค่หันหลังขึ้นไปเนี่ยมันยากอะไรเนี่ยอะ แย่แล้วผมหิวอ่ะผมต้องออกไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งออกทางนี้ได้ไหม ออกทางกำแพงข้างเลย มา เออ ได้ไหมได้ไหมอะ โอเค ผมมาโผล่ที่ไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ออกทางนู้นออกทางนู้น เฮ้ยเราจะตายแล้ว หิวหิวหิว ทางนี้ก็ได้ เออ ออกออกก่อน ออกออกเอารถติด โอ้ย เออ อาหารอาหารอาหาร อ่ะไม่ใช่ กวาง ขอโทษ กวาง อ้ออ้อ มันขโมยรถเลื่อนของผมไป มันยากตรงขึ้นบันไดนี่แหละครับ ไม่มีอะไรยากเท่าเอาขึ้นบันไดอีกแล้ว ผมรู้แล้ว ค่อยๆแบบว่านี่ หยิบปล่อยหยิบปล่อยนะครับ มันจะค่อยๆนี่นี่ได้แล้วได้แล้วเออต้องหยิบปล่อยหยิบปล่อย ค่อยๆหยิบนะครับหยิบปล่อยหยิบปล่อย เข้าเออ โอ้โหบันไดเยอะจังอะไม่ไม่ชอบบันไดเลย โอเคเรารู้ทริคแล้ว เราหยิบปล่อย หยิบปล่อย หยิบปล่อย <laughs> นี่มาแล้วมาเอ้ย
Hello. Hi.
เพื่อนมาทางไหนอะทำไมมาก่อนเราอีกอะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้โหผู้พัฒนาแก้เกมมันเอาหีบออกไปเลย <laughs> มันเอาหีบออกไปเลยนะครับถ้าเราไม่ได้เคลียร์ดันเจียนแบบจัดการลัทธิอ่ะ โอ้โหเซ็งว่ะผู้พัฒนารู้ทันและผมก็เอารถไอ้นี่กลับไปไม่ได้ด้วยนะ โอเคครับตอนนี้ผมไปซื้อที่ลากเลื่อนอันใหม่มาแล้วเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะเออนี่เพื่อนมันเปิดประตูดันเจียนแล้วใช่ไหมถ้าเปิดประตูปุ๊บหีบหีบมาหรือยัง เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ อึ๊บ ฝากด้วยนะเพื่อนไปละแวบ <laughs> เพื่อนคงงงเฮ้ยไปได้ยังไง ขึ้นไปดูดิหีบมาหรือยังวิมาแล้ว โอเค ก็คือเราต้องเปิดประตูดันเจียนก่อนนะครับแล้วเราก็นี่ไงแอบเข้ามา <laughs> เสร็จโจรเสร็จโจร มา เอาของง่ายๆเปิดได้ไหม มันไม่ใช่ผู้พัฒนาล็อกไว้นะ เปิดได้ปะ เออ เปิดไม่ได้ โอ้โหมันฉลาด ผู้พัฒนาล็อกกล่องเพชรไว้นะครับ <laughs> เปิดไม่ได้ แล้วของหยิบได้ไหม ของก็หยิบไม่ได้โอ้โหมันมันป้องกันมันป้องกัน หีบแดงอะเปิดได้ไหม หีบแดงก็อืมนั่นไงเปิดไม่ได้นะครับเราหยิบอะไรออกไปไม่ได้เลยนะครับ โอ้ผู้พัฒนา เฮ้ยรู้ทันไปหมด <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสรุปก็ทะลุกำแพงได้นะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผู้พัฒนาเขาดักเอาไว้หมดทุกทางเลยนะครับไม่ให้เราเอาเพชรไปง่ายๆอ่ะ เฮ้ยโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย